ไม่ต้องห่วง นายน้อยไข่อยู่ ผมจะทำให้ดีที่สุดเพื่อกำจัดหลี่เสี่ยวฟาน
การกำจัดเขาท้าทายนิดหน่อย และฉันเพิ่งให้บัญชีรายชื่อกิเลนหยกดำเขาไปด้วย
ผมไม่คิดว่ามันเป็นความคิดที่ดีที่ให้บัญชีรายชื่อกิเลนหยกดำไป มันเป็นงานของปู่คุณ มู่หลงเติง และพ่อของคุณ มู่หลงเต๋อ
หยุดเสแสร้ง เรากำลังโกหกต่อไปอีกหนึ่งปี ฉันเหนื่อย แค่แสดงตัวออกมา ปู่ของฉันแก่แล้ว ต่อให้เขารู้เกี่ยวกับสถานการณ์นี้ พ่อของฉันมีความสามารถ แต่ใจแคบ ดังนั้นเขาจะไม่ทำมันเช่นกัน แต่ฉันไม่เหมือนพวกเขา ฉันไม่ใช่เบี้ยที่นายสามารถบงการ ฉันไม่เคยต้องการให้ตระกูลมู่หลงติดร่างแหในความยุ่งเหยิงนี่ และฉันก็ไม่ได้คาดหวังให้เราจะต้องถูกทำลายลงสักวันหนึ่ง แต่ตอนนี้ฉันไม่แม้แต่รู้เหตุผลที่แท้จริงสำหรับเรื่องนี้ นายรู้ไหมว่าประมุขตระกูลฉันต้องการอะไร
คุณเป็นสมาชิกตระกูลมู่หลง ทำไมถามคนนอกอย่างผมเกี่ยวกับเรื่องของตระกูลคุณ
ดีมาก ฉันต้องค้นหาความจริงด้วยตัวเอง
นายจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร
เกิดอะไรขึ้น คาถาป้องกันของฉันไม่ทำงาน
ใช่ เกิดอะไรขึ้น ทำไมคาถาป้องกันของนายไม่ทำงาน ทำไมค่ายกลป้องกันไม่ตอบสนองอะไร
ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่านายเป็นคนจัดฉากฉัน
นายอยากฆ่าฉันมาสิบปีแล้ว แต่ฉันกรีดคอหอยนายในตอนที่ฉันเห็นนายครั้งแรก
ฉันอยู่ในธุรกิจนี้มาหลายปี หากจู่ๆฉันหายไปแบบนี้ นายคิดว่ามันจะง่ายหรอ
ถามได้ดี ออกมา วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ